สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดเอชาแนลนะจ๊ะจ้ามาหดผักยามมื้อแลงนำกันพี่น้องแสงอาทิตย์อัสดงยามมื้อแลงกำลังงามพุ่นน่ะ
หดผักยามมื้อแลงจ้า
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักกันว่ามีผักอีหยังแน่นะจ๊ะ
ไปแปลงนั้น
ว่ามีผักอีหยังแน่นะจ๊ะมาแปลงแรกนะจ๊ะแปลงแรกหดไปแล้วชุ่มๆโอ้ยใบบัวบกพี่น้องขึ้นเต็ม ขึ้นเต็มเลยใบบัวบกแปลงแรกก็สิเป็น ว่านไว้นะจ๊ะ แม่เราว่านไว้ก็สิเป็นผักกาดหินนะแม่พี่น้องขึ้น2-3ใบแล้วอีกจะประมาณ 3-4 มื้อก็สิน่าจะถอนกินกับแก้วได้แล้วจ้ะ มาหมองนี่จักหน่อย ถัดจากผักกาดหินมานะจ๊ะ ก็สิเป็นอันนี้ผักชีลาวจ้ะ ผักชีลาวนะแม่พี่น้อง ภาษาไทยเอิ้นว่าอย่างไรอย่างก็ไม่รู้ผักชีลาว ผั <coughs> กชีลาวนะคะ <coughs> แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นหอมป้อมจ้ะต้นหอมผักชีนะฮะต้นหอมผักชีก็จะขึ้นซ่านิดนึงเนาะจ้ะ บรรยากาศยามพลบค่ำพี่น้อง พืชผักสวนครัวมีหมดทุกอย่างค่ะ อยู่ทงนาสบายๆบางทีก็มีผลไม้กินนะจ๊ะ
พุทรา
ผลไม้กินพุทราค่ะ พุทราอร่อยไหมคะ ป้านั่งกินพุทราอยู่ค่ะ
มีลูกใหญ่ๆด้วย
กินพุทรานะคะ นี่ค่ะพุทรา พุทราปลูกตามธรรมชาติพี่น้องแผ่นน้อยบักไง
อืม
มันก็สิพอน้ำแน่เพิ่งหัวกลับมาหดน้ำวังมาแปลงผักนี่อาทิตย์2อาทิตย์นี่ พุทรานะคะ พุทรา กะสิแมงเนี่ยนั่นแหละตามภาษาแต่สิกินเห็นเบิ่งจากหน่วย
อุ้ย สายยางนะ
ค่อยๆลากไปฝั่งนี้ก็รดช่ำๆ รดช่ำๆแต่พรุ่งนี้ไม่รด2 มื้อกับสิหดเที่ยนึงพี่น้องมันใส่มิเตอร์ดึงน้ำขึ้นมาแล้วปนี้ไฟมันเป็นไฟเข้ามาในสวนเลิกแล้วมันแพงน้อยนึง มันบ่ค่อยโอ้ลูกนี้สุกอยู่เดี๋ยวจะกินลูกนี้ให้ดูนะคะ จะกินลูกนี้ให้ดูเจ้าค่ะ กรอบ แล้วก็สิมีแมงแน่ มันปลอดสารพิษนะพี่น้องธรรมชาติ มาดูแปลงนี้กันค่ะ แปลงนี้จะเป็นต้นอะไร
ผักคอสผักสลัด
อันนี้น่ะก็สิเป็นพวกผักกาดพวกกวางตุ้งขึ้นกันละมั้ง
ผักกาดแก้ว ผักคอส
เริ่มขึ้นมาเป็นใบซองใบแล้วพี่น้อง รอบๆนี่ก็มีต้นหมักพริกจ้ะเธอฉีดรถพ่นพริกมาหน่อย เดี๋ยวมันตาย
พ่อบอกว่าไม่ต้องไปหดมันแล้วพริกนะ มันสุดแล้ว
ต้นหมักพริกจ้ะเอาหมักทานแซ่บ แปลงนี่ก็สิเป็นพวกผักกาดแก้วผักเนี่ยประมาณนี้แหละเดี๋ยวเขาย้อนมาบงกัน มาบงก็คือมาเอามาเปาะชำ อุ้ยบรรยากาศยามพลบค่ำค่ะสวยมากดูสิคะ แดดอัสดงนะฮะ มาฟังนี่ค่ะเป็นต้นหอมแดงจ้ะพี่น้องขึ้นแล้ว
มาดูนี่
ต้นหอมแดงขอบเธอหว่านผักอะไรเธอก็นี่ดูด้วยนะ
รุ่นนี้
นี่ค่ะหอมแดงขึ้นแล้วค่ะ2-3ใบขึ้นแล้วก็ปลูกก็เป็นแถวแนวแน่นะคะ ไปค่ะ มาดูฝั่งนี้ต่อ ขี้ตมขี้เลนพี่น้อง ฝั่งนี้นานนี่สิเป็นกระเทียมนะจ้ะ กระเทียมน้อยปลูกไว้กินเนี่ยขึ้นแล้ว ขึ้นใบแล้วจ้ะ จังใดก็บ่ตายแล้ว เอาอีตัวจี๊ด ดูตัวจี๊ด ตัดภาพไปที่น้องตัวจี๊ด ตัวแสบนะคะ น้องพลอยค่ะ ตัดภาพมาที่น้องพลอยนะคะ <laughs> ต้นบักนาวพี่น้อง ผมก็เอาลงหลุม น้องพลอยมีอยู่ประมาณเกือบ 10 หลุมแล้วล่ะ นู่นก็หมา น้องหมาค่ะ มะเขือนะคะ มะเขือเป็นหมากแน่ เป็นดอกแล้ว <coughs> อันนี้ มาแปลงนี้นะจ๊ะ แปลงนี้ก็จะเป็นผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนว่าจะทำหมูกระทะกันกิน ถ้าอากาศหนาวๆ ว่าจะมานั่งกินกันตรงนี้ ผักบุ้งจีนแล้วก็มีตั้งโอ ตั้งโอเขาจะขึ้นช้าหน่อยนะครับ ตั้งโอเขาจะขึ้นช้าแน่ อันนี้ต้นใบมะกรูดปลูกไว้พี่น้อง พืชผักสวนครัว อันนี้ก็จะเป็นพวกขึ้นฉ่าย ต้นหอม บักพริก กะเพราแดงนะคะ กะเพราแดง กะเพราขาวค่ะ กะเพราป่ามันก็สิหอมนะพี่น้อง มะเขือเซตเก่า <coughs> มานานนี่ต่อ เพีย โอ้ย หมากทันน่ะดกคัก ดก เอาหมากทันกินอีกก่อน ทั้งกินทั้งเว้านี่แหละพี่น้อง ขอโทษเด้อ <coughs> กรอบ อันนี้เป็นต้นใบกระท่อมค่ะ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นผักกาด เบิ่งยอมนั่น <laughs> ผักกาดก็ขึ้นสองสามใบแล้วพี่น้อง ต่อมาฝั่งนี้ ต้นอัน หอมแบ่งขึ้นซ่าครับ หอมแบ่งขึ้นซ่าครับ
อันนี้กระเทียมขึ้นแล้ว
หดฉ่ำๆเด้อ ขอบ ตามขอบก็ลดด้วยเด้อ
จะเป็น
เพื่อลดขอบไป เพื่อลดฉ่ำๆนะ
ลดแล้ว อันนั้นจะเป็นผักกาด ผักดอกที่ดอกผักที่เอาไปผัด อันนี้จะเป็นกะหล่ำปี
อันนี้จะเป็นกระเทียม ขนาดกระเทียมกับแปลงบักใหญ่ เพราะว่ากระเทียมเขากินหมดปีพี่น้อง บ่ซื้อเขา เพราะว่าถ้ากระเทียมเขาซื้อ มันก็สิสารเคมีหลายหน่อยนึงเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศจำพวก โอ้ สายยางแตกเลย น้ำไหลพรากๆ ค่ะ สายยางแตกนะคะ แปลงนั้นก็รดเพิ่มอีกเด้อ รดฉ่ำๆ พรุ่งนี้เขาไม่รดเด้อ เขาจะรดวันเว้นวัน
เอ้า กระเทียมอันสุดท้ายที่ฉันเอามาปลูกนะ มันคือเร็ว ขึ้นเร็วแท้
แกะหัวก่อน เนี่ยต้องเห็นจังภาพนี่ก็สิเห็นว่ามันขึ้นเป็นใบเขียวแล้วจ้ะ อาทิตย์หนึ่ง ไปเรื่อยๆ อย่าแรงมาก เดี๋ยวหัวมันหลุดออกมา รากมันยังเกาะไม่ดี รดไกลๆ สิ เออ แบบนั้น คุณนายเอก็สิมาหดผักกับดิฉันยามมื้อแลงค่ะ ถือว่าได้เป็นการออกกำลังกายนำเด้อพี่น้อง ตกแลงสิก็มาเข้าแปลงผักจังซี้จ้ะ ก็ปลูกไว้ถ้ากินเจ้าของนี่เนาะ มันก็เมื่อยแน่แหละ แต่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย เหมือนแบบอยู่ทุ่งนาไหมจ้ะ อยู่แบบพอเพียงเนาะ ไม่ได้แบบ ก็พยายามที่สิแบบอยู่แบบสบายๆ อยู่กับธรรมชาติบำบัดค่ะ เหมือนชีวิตวัยเกษียณของเราสองคนก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้แหละ จะทำให้เป็นประเพณีค่ะ ทุกปีนะจ๊ะ ก็สิปลูกผักจังซี่ไว้กิน ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ มาทางนี้ อันนี้ก็สิเป็นผักอันนั้นแหม ผักแป้น บ้านเขาเอิ้นว่าผักแป้นจ้ะ ขึ้นฉ่ายเนาะ ผักแป้นนี่ตอนแรกมันก็สิบ่ทันได้งามปานใด เพิ่งมาใส่ปุ๋ยแล้วก็อันหดน้ำได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เพิ่นก็สิแตกกอขึ้นงามแล้วเด้บัดนี้พุ้น แตกกอขึ้นงามแล้ว ก็สิเอาไปคั้นส้มผักขาย เพราะว่าเอื้อยเปิดร้านส้มตำอยู่ในบ้าน ก็สิขายถุงละ 10 บาทจังซี้แหม พอได้ค่าเฉลี่ยให้ยายนี่กันไป ค่าเข้ากันไปเนาะ อันนี้ก็ผักแป้นคือกันจ้ะ งามจ้ะ ว่ะ งาม เริ่มงามขึ้นแล้ว แต่ตามจริงมันสิต้องอวบงาม น้ำได้งามกว่านี้นะจ๊ะ รดผักค่ะ บรรยากาศสบายๆ บ้านทุ่งยามเย็นนะคะ พ่อมาแล้วเหรอ เสียงลูกๆ เห่าใครก็ไม่รู้ค่ะ <coughs> เสียงไพลินเห่า <coughs> ชมบรรยากาศบ้านทุ่ง อันนี้มาเป็นมะนาว เอามาลงอีกสี่ต้นนะคะ เป็นแป้นพิจิตรเนาะ เป็นแป้นพิจิตร เป็นแป้นพิจิตร ลูกก็สิดกแน่นิดนึง อยู่พุ้นก็พอได้กินแล้วล่ะวะ ก็สิมีหมู่แวะมาบ้านบ่อยจ้ะพี่น้อง ก็สิแบบ ปลูกไว้ถ้ารับแขกจังซี่ล่ะ บางทีก็เป็นของฝาก บรรยากาศยามพลบค่ำนะจ๊ะคะ ฝนตกค่ะ <laughs> สายยางมันแตกพี่น้อง น้ำมันก็รั่วระเบิดระเบิด ขออนุญาตเซ็ตกล้อง เรียลลิสติกนะคะ ไม่มีการติดต่อค่ะ เราถ่ายแบบเรียลลิสติกเลย รดฉ่ำๆ นะคะ แปลงใดนี่ก็รดเพิ่มไป ถือว่าเฮารดสองมื้อ
ก็จะเป็นกะหล่ำปี เป็นกะหล่ำดอก
กะหล่ำปีกะหล่ำดอก เวลามันแตกขึ้นก็ค่อยหย่อนจ้ะ อาจสิหย่อนใส่นำขอบนำหมู่นี่จังซี่ล่ะ โอ้ ภาพสวยมากเลยครับ ตอนค่ำ แสงสวยมาก แสงคือโคตรสวยมากๆ เลย ถ่ายผ่านบักทันมึงดูพี่น้อง <laughs> อันนี้กับบรรยากาศบ้านนอกซีเรียสด้วยจ้ะ หัดทำถ่ายคลิปกันใหม่เนาะ ก็แบบไม่ใช่มืออาชีพนิดนึง เรายังตัดต่อไม่สวยหรือยังไม่ได้แบบนี่ตัดต่อก็อะไรก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนำด้วยจ้ะ จังใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่อง Pos A Channel ด้วยนะครับผม วิถีชาวบ้านแบบบ้านๆ บรรยากาศบ้านทุ่งเนาะ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะครับผม ไม่ได้ปรุงแต่งอะไร ยังไงถ้าชอบเราก็ฝากกดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เราด้วย ชมบรรยากาศบ้านทุ่งนะครับ
เอาถัง
เอาทำไม
ต้นมะนาว ต้นดอกมะนาว
ต้นทำไม รดแล้วมะนาว รดฝั่งนี้อีก ผักบุ้งจีนมันจะโตน้ำไป โอ้ ใครรดมันลอยหลุมนี้
อันนี้ต่างหูกำลังขึ้น
เดี๋ยวเราสองคนขออำลาพาจากไปก่อนนะครับ คลิปนี้นะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เราด้วยนะ